รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คมคิด คนเกษตร คมคิด คนเกษตร ให้ แง่คิดที่ดี เป็น เรื่องราวที่ดี
สวัสดีค่ะ คมคิดคนเกษตรวันนี้นะคะเราพามาอยู่ที่นี่เลยค่ะ สวนทองมน ศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ อยู่ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนั่นเอง ถ้าพูดถึงจังหวัดนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะนึกถึงน้ำตก ภูเขาลำธารของกินอร่อยๆ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย หรือแม้แต่ผลไม้ขึ้นชื่อค่ะ อย่างเช่นมะยงชิดนั่นเอง แต่ว่าน่าเสียดายค่ะ ช่วงนี้ที่เรามานะคะ ไม่ใช่หน้ามะยงชิด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังมีเรื่องที่น่าสนใจมากมายเลย เพราะวันนี้ค่ะพอสภาทุกท่านนะคะ ไปพบกับคุณนฤมลบุญเคลิมค่ะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมสวนทองมนแห่งนี้ เรื่องราวของพี่มนนั้นเนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
คือเป็นลูกชาวนา
อืม
เป็นลูกชาวนาแต่เราเห็นอาชีพทำนาแล้วล่ะมันหนัก ก็เลยเข้าเมืองนะคะ
อืม อาเข้าเมืองเข้ากรุงเทพ
ไปเป็นสาวโรงงาน ค่ะ เป็นสาวโรงงานค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เรียนต่อจนจบปริญญาตรี
อืม
จากมสธเอกการจัดการค่ะ
อืม โอ้โฮ
แล้วก็ทำงานอยู่ที่เดิมไม่ได้เปลี่ยนเพียงแต่ว่าปรับเป็นพนักงานออฟฟิศ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ
โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วยังไงถึงได้กลับมาทำเกษตร
ก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
เกิดฟองสบู่อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะก็บริษัทย้ายฐานย้ายฐานการผลิตไปไปเวียดนาม
อืม อืม อืม
ทีนี้ตกงานค่ะ
อา
ตกงานพี่น้องก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นกลับมาดูแลพ่อกับแม่เหอะ เพราะว่าตอนนั้นพ่อป่วย
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ พ่อป่วยก็ก็กลับมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อ
ค่ะ กลับืมาอยู่ที่บ้าน
ม
ปัจจุบันเนี่ยแม่อายุเก้าสิบเอ็ดนะ ตอนนั้นก็ยังพอไหว
อืม
แต่ก็เราก็มองอนาคตว่าคุณยายก็แก่ลงเรื่อยๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพี่มนต์ขับรถไม่เป็น
อืม
ค่ะ ขับรถขับรถยนต์ไม่เป็น ขับมอเตอร์ไซค์ได้ก็แค่ในชุมชน
ค่ะ อา
ค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงดูแลแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากการที่เราเริ่มสองคนกับพี่สาวเนาะ มันก็ที่มรดกเจ็ดไร่ เจ็ดไร่เนี่ยเราทำสองคนน่ะ มันไม่ไหว คือก่อนกลับเนี่ยวางแผนแล้วล่ะโอ้ต้นไม้พ่อนนนนนี่นั่นไม่ใช่ มันไม่ใช่
คือที่ที่กลับมาตอนแรกเลยก็คือที่นี่แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็คือเอ่อพื้นที่เดิมเป็นที่ทำอ่าทำนา แต่จากการที่พวกเราไม่ได้อยู่
อา ค่ะ
พ่อก็เลยปรับที่นาเป็นที่สวน
อืม
พ่อเขาจะปลูกเอาปลูกมะนาวไข่
อ๋อมะนาวไข่
ค่ะ อ่าเขาเรียกมะนาวพันไข่เป็นมะนาวพันธุ์พื้นบ้านของนครนายกกับเขตนครนายกกับปราจีน
อ๋อ
ปลูกไม้ไผ่ไผ่ไม้ไผ่แต่จะเป็นพวกไม้ไผ่เลี้ยง แล้วก็อ่าไม้ไผ่ตรง
อืม
แล้วบางที่นาบางส่วนก็ให้เขาเช่า ตำบลหนองแสงเนี่ยมีเก้าหมู่บ้านเป็นไทยพวนหมดเลย ก็คือเราเนี่ยมาจากเมืองเชียงขวางเนาะไล่ลงมาตั้งแต่ตอนบนของประเทศไทยเลย มันก็จะผ่านมาตั้งแต่อุดรสุโขทัยแพร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คือเขาจะอพยพมาตามลุ่มแม่น้ำลักษณะของไทยพวนเนี่ยเอกลักษณ์ของไทยพวนก็จะเป็นเป็นเรื่องของภาษาพูด
อ
แล้วก็วัฒนธรรมการกินอยู่
ื ม ตอนแรกเลยพี่มนต์กลับมา พี่มนต์เริ่มต้นยังไงก่อน
ตอนแรกไม่มีเงินเดือนเนาะ
อืม
ก็เก็บผักข้างรั้วค่ะ ไปขายตลาดนัด
ค่ะ อา
อ่าใกล้ๆบ้านค่ะ เสร็จแล้วก็เอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรอ่าก็ได้มีโอกาสไปเอ่อเรียนรู้ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก
อืม ค่ะ
เราก็เลยเอาทำในเรื่องของปุ๋ยหมัก
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จากสูตรที่เขาให้มาเนี่ยมันต้องคลุก
อือฮึ
แล้วเราไม่เคยทำงานหนัก
อ
พอเรามาคืลุกแล้วมันเหนื่อย
ม อืม
ก็ถามพัฒนาที่ดินว่ามันมีวิธีไหนไหมที่ไม่ต้องคลุก
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้พัฒนาที่ดินเขาก็เลยแชร์ในเรื่องตอนนั้นเริ่มเล่น Facebook ใหม่ๆ
อา
ในเรื่องของปุ๋ยแม่โจ้แม่กับกองของอาจารย์ลุงค่ะ
ค่ะ อะฮะ
ก็ขนฟางค่ะบ้าหอบฟางเอามากองตอนนั้นหนักมากก็คือกองกองแบบสามเหลี่ยม
<chuckles> อ
มันจะมีทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ในวงตาข่าย
ืม ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นก็คือบ้าหอบฟางก็ทำกองใหญ่กองสามเหลี่ยม
อือฮึ
ค่ะ พอพอเราเริ่มทำปุ๋ยแล้วก็เริ่มเอาผลผลิตบางส่วนไปจำหน่ายที่ตลาดเกษตรกรณตอนนั้นแก่นตะวันมันดี
อ
อ่าแก่นืตะวันมันดีจากที่เราที่นาเนี่ยเราก็ระดมปุ๋ยใส่แล้วทีนี้จากการใช้สารเคมีเนี่ยแก่นตะวันมันเป็นพืชที่มันไวในเรื่องของเชื้อรา
ม ค่ะ
มันก็มีปัญหาเรื่องเชื้อรา เจ้าหน้าที่เกษตรก็มาแนะนำเรื่องของเชื้อราไตรโคเดอร์มา
อืม
ก็ทำมาแล้วก็ผลผลิตเอาเรื่องของปุ๋ยเรื่องแก่นตะวันเนี่ยค่ะไปจำหน่ายที่ตลาดเกษตรกรเมื่อประมาณแปดปีที่แล้ว
ค่ะ ทำไมตอนนั้นพี่มนต์ถึงเลือกที่จะปลูกอันนี้อะคะ
ก็มีชาวบ้านเขาเอามาให้เรากินนะคะเขาปลูกอยู่ที่สระแก้วเขาเอามาให้เราทานเสร็จแล้วเราทานแล้วเราเริ่มเออแล้วคุณยายคุณแม่ค่ะตอนนั้นเมื่อปีห้าสี่พ่อเสียแล้วล่ะทีนี้ก็เอามาให้แม่ทานแล้วมันช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายเพราะว่าพี่มนมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายด้วย
อ๋อ อืม อ๋อ
ค่ะกากใยอาหารมันสูงแต่ทีนี้มันไม่ใช่พืชพื้นถิ่น
อืม
เราก็เลยพอเราไปตลาดเกษตรกรเนี่ยเราต้องพูดเยอะ
อืม
ต้องพูดเยอะต้องแนะนำเยอะมันก็ มันก็ได้ประมาณหนึ่งค่ะก็ก็ยังไม่ไม่ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จแต่จากการที่เราไปตลาดเกษตรกรเนี่ยพี่มนได้มีโอกาสเข้าไปอบรมโครงการคนกล้าคืนถิ่นพอจะเคยได้ยินโครงการนี้ไหมคะ
อืม ค่ะเคยได้ยินชื่อค่ะพี่มนต์
ค่ะ ปีแรกค่ะพี่มนไปปีแรกแล้วก็สมัครไปก็ได้ไปอบรมที่วนเกษตรเขาฉกรรจ์
อา ค่ะ
บ้านดอกเตอร์เกริกมีมุ่งกิจ
อืม
ค่ะทีนี้อ้าวเฮ้ยพอเราไปเอ้ยมันมีปุ๋ยทำทำดินจากใบไม้
อา
เราก็เลยเอาเนี้ยกลับมามาทำสองอย่างก็คือปุ๋ยไม่ไม่กับกองด้วยแล้วก็หมักใบไม้ด้วยหลังจากนั้นก็ได้ไปอบรมที่บ้านลุงผู้ใหญ่สมศักดิ์ที่ระยอง
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึง
อ
ค่ะเสืร็จแล้วเนี่ยลุงผู้ใหญ่บอกว่าอ่ะเรียนรู้มาเยอะแล้วล่ะแต่ว่าให้ทำทีละเรื่องอันนี้คือ
ม
keyword ที่เป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าเราสองสองคนทำไม่ไหวงั้นบอกไม่เอาละขอทำปุ๋ยใช้พื้นที่ที่ที่มันมีปัญหาเพราะว่าเราใช้ดินถมขอน้องชายที่สองงาน
ค่ะ
ทำปุ๋ยตอนนั้นเขาเรียกว่าโครงการเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งทำ
อืม
ปุ๋ยไม่กลับกองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอพอพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเออเราก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นแม่ก็แก่อะไรเงี้ยก็เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วอย่างที่บอกว่าอาจารย์ดอกเตอร์เกริกบอกว่าทำไงก็ได้ให้เงินมันเดินเข้ามาหาเรา
อืม
ค่ะอันนี้แหละค่ะคือประเด็นแล้วก็ประกอบกับคุณยาย
เหมือนแบบเป็นตัวจุดประกายเลย
ใช่ค่ะเป็นตัวจุดประกายแล้วก็ keyword หนึ่งของคนกล้าก็คือเริ่มจากสิ่งที่มีเราก็มามองว่าเอ๊ะแล้วเรามีอะไรแล้วเราจะทำอะไรพี่มนต์ก็เริ่มจากปุ๋ยแล้วก็ไก่
อา ค่ะ
ค่ะตอนนั้นน้องชายเลี้ยงไก่บ้านไว้อ่ะงั้นขอน้องชายเลี้ยงไก่กับทำปุ๋ย
ตอนที่ไปหาดอกเตอร์เกริกที่บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เงินเดินมาหาเรา อันนั้นพี่มนต์แวบแรกเลยที่คิดออกนี่คือต้องทำยังไงคะพี่มนต์
ตอนนั้นก็ยังไม่ออกแต่ณวันหนึ่งพอเราทำศูนย์เรียนรู้มีคนเดินเข้ามาหาเราเรามีผลิตภัณฑ์จำหน่ายมีก้าพันไม้มีน้ำส้มควันไม้มีปุ๋ยหมักอันนั้นน่ะคืออ๋ออย่างนี้นี่เองที่อาจารย์บอกว่าให้เงินมันเดินเข้ามาหาเราคือแน่นอนล่ะช่วงแรกเนี่ยเราเราออกไปที่ตลาดเกษตรกร
อา ค่ะ
เพื่อให้ลูกค้ารู้จักเราใช่ให้ลูกค้าไปหาเราเสร็จแล้วอ่ะลูกค้าบอกว่าเออพี่มนต์มันมีปุ๋ยแบบเนี้ยแล้วไม่มีปุ๋ยไส้เดือนเหรอ
เราเดินออกไปหาเงิน อืม อา
เขาก็ถามเรานะว่ามีปุ๋ยหมักไม่กับกองแล้วว่าแล้วไม่มีปุ๋ยไส้เดือนเหรอมูลไส้เดือนเหรออ่ะงั้นเราก็อ่ะเครือข่ายเรามีงั้นพี่ซื้อปุ๋ยมูลไส้เดือนมาเสร็จแล้วมันมีไข่มีตัวเล็กๆอยู่พี่มนต์ก็ทดลองเลี้ยงจากหนึ่งกันในในหนึ่งกะละมังอะค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วทีเนี้ยตัวปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยทั่วๆไปอะเขาใช้ bedding จากขี้วัวอย่างเดียว
อือฮึ
ทีนี้เราทำเรื่องขยะเราก็เลยเอาเรื่องของขยะครัวเรือนเติมเข้าไป
อืม
จากการที่พี่มนต์ได้ปุ๋ยแม่โจ้ไม่กับกองที่ผ่านมาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ใบหนึ่งละเสร็จแล้วพี่มนต์ก็เอามูลไส้เดือนครั้งแรกยังยังไม่ผ่านครั้งที่สองเราเติมเข้าไปอีกให้มันได้เยอะขึ้นปรากฏว่าเราได้รับรองปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะ อืม
สูตรมูลไส้เดือนอีกหนึ่งสูตร ตอนนั้นก็ปลูกน้องชายปลูกมะนาวแป้นพิจิตร
ค่ะ
แล้วก็แป้นพิจิตรตอนนั้นกำลังดัง มันก็เริ่มมาทำกิ่งมะนาวขาย เริ่มไปเรียนรู้ที่เขาหินซ้อน
อืม
ก็ตอนกิ่งขยายพันธุ์พืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำก็จากการที่เราไปขายตลาดตลาดเกษตรกรเนี่ย เราก็จะมีพวกก้าไม้ไปด้วย มีปุ๋ย
ค่ะ
มีก้าไม้มีน้ำหมัก
อา
มีน้ำส้มควันไม้ไปขายตรงนี้ค่ะ เพราะเรารู้ปัญหาว่า เอ๊ะ เกษตรกรส่วนมากอ่ะ
อืม
ขอโทษ <laughs> ก็คืออยากได้ดินปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยยังไงอะไรยังไง ขยายไม่เป็นก็ซื้อ
อา
เราเราก็เราก็เอาเอาเขาเรียกว่าอะไร เอาความต้องการนะ บางทีเราคุยกับลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าต้องการอะไรแล้วเราก็มากลับกลับมาแล้วก็มาพัฒนา
อืม อ
ให้กับลูกืค้าค่ะ
ม นอกจากมะนาวแล้วเนี่ยมีพืชตัวอื่นอีกไหมคะ
ก็คือในพื้นที่นะ พ่อเขาจะปลูกไม้ไผ่ ไผ่ไม้ไผ่ แต่จะเป็นพวกไม้ไผ่เลี้ยง แล้วก็ไม้ไผ่ตรง แต่ตรงเนี่ย
ค่ะ
ตรงของนครนายกปราจีนเนี่ย เขาจะมีขนเยอะนะคะ แล้วก็ดูมันมันจะแพ้เรื่องคันแล้วหนึ่งปีเขามีฤดูกาลเดียว
อืม
คือในช่วงหน้าฝน ทีเนี้ยพี่เขยอ่ะเขาอยากกลับมาทำใน ทำสวนบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ เขาก็เอานำเรื่องของ ไผ่กิมซุงเข้ามา ซึ่งไผ่กิมซุงเนี่ยเขาอย่างที่เรียกว่าตรงลืมแล้งอะค่ะ
อืม
คือในหน้าแล้งเนี่ยถ้าเรามีน้ำลดเขาเนี่ยให้แล้วก็ลดน้ำใส่ปุ๋ยเขาเนี่ยเขาจะมีราคาดีในช่วงฤดูกาลที่ไผ่ตรงพื้นบ้านไม่ออกนะคะ ราคาดี แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยชาวบ้านเขากินไผ่เป็นไผ่ตรืงธรรมดาเนี่ยค่ะ
อ ม
แต่ทีเนี้ยตรงตรงกิมซุงเนี่ยหรือตรงลืมแล้งเนี่ยเขาจะไม่มีเสี้ยนไม่มีขน แล้วมันรสชาติมันจะต่างกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยพอเราเอามาเนี่ยเราลืมมองกลับไปว่าเอ้ยแล้วน้ำเราพอไหมนะคะเพราะว่าในช่วงฤดูกาลที่ไม่มีน้ำเนี่ยเราจะต้องให้น้ำเขา
อืม
แล้วราคามันดีก็จริง แต่ชาวบ้านเราไม่ค่อยกิน ทีนี้ก็มีปัญหาเรื่องเราจะต้องตัดสาง ก็กลายเป็นที่มาที่พี่มนเอาไผ่ไปเผาถ่านเพื่อที่ได้น้ำส้มควันไม้
ค่ะ
แล้วพอได้น้ำส้มควันไม้ไผ่ไผ่กิมซุงเนี่ยค่ะ มันจะเนื้อมันจะหนา
อือฮึ
แล้วพี่มนก็ไปหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตใน Google เขาก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีรูพรุนสูง ก็เอามาพัฒนาเป็นใส่ถุงถุงผ้าเป็นถ่านไม้ไผ่ดูดกลิ่น
อ๋อ
แล้วก็ แล้วมันทำอะไรได้อีกก็ทำในเรื่องของสบู่ถ่าน ในระหว่างที่เราทำอะค่ะ ก็จะมีเขาเรียกว่าสถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ของมสว หรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
ค่ะ
เข้ามาให้บริการวิชาการในชุมชน ซึ่งพื้นที่เนี่ยเป็นของตำบลหนองแสงจะมีอาชีพเดิมคือทำนา แล้วก็
อืม
ตอนหลังมาปรับเปลี่ยน ทำสวนเพิ่มขึ้นก็เป็นในเรื่องของผสมผสาน จากการที่เราทำเรื่องของปุ๋ยหมักทำน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์เข้ามาให้ทำในเรื่องโครงการวิจัยในเรื่องของอ่าการบริหารจัดการขยะนะคะ ให้มาในเรื่องของ
อืม
สาม อาร์ ทีนี้เนี่ยเขาส่งเสริมเนี่ยเขาส่งเสริมในสองตำบล ซึ่งเป็นไทยพวน
อา
ของตำบลเกาะหวายกับตำบลหนองแสง
ค่ะ
ตอนนั้นเขาเรียกเขาเขาเรียกพวกเราว่านักวิจัยชุมชนด้านสิ่งแวดล้อม
โอ
อาจารย์ก็มาให้ความรู้ในเรื่องของทักษะ
้ ค่ะ
จริงๆทักษะนั้นน่ะเขาเรียกว่าฟังคิดถามเขียน
อืม
ค่ะ ก็มาให้เราเล่นเกม เล่นเกมอยู่สักระยะหนึ่งก็ทำกิจกรรม
ค่ะ
คือจริงๆการเล่นเกมอ่ะเขาฝึกเราฝึกทักษะพวกนี้ให้กับเรา
อือฮึ
เสร็จแล้วในปีแรกเนี่ยอาจารย์ให้ทำคิดโครงงานวิจัยขึ้นมาณตอนนั้นก็จะมีสมาชิกในชุมชนเนี่ยที่เข้ามารวมกลุ่มกับพี่มนต์อยู่ห้าคน
ค่ะ
ทีนี้เราก็อ่ะงั้นเราทำเรื่องปุ๋ยอยู่แล้ว เราก็เลยทำเรื่องโครงงานวิจัยเรื่องขยะแลกปุ๋ย
อ๋อ
ค่ะ ก็คือเราให้ชาวบ้านเอาขยะ
ค่ะ
มาไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกขวดแก้วอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งใบไม้ เอามาแลกกับเราพร้อมกับเราแนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็หรือแม้กระทั่งเก้าพันไม้ต้นไม้ให้เขาให้เขาเอากลับไป
อืม
เอากลับไปใช้แล้วเอากลับไปทำ
ค่ะ
แล้วพอพอเราทำโครงการขึ้นมาก็จะมีการนำเสนอนำเสนอโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็น commentator ปีที่สองอาจารย์ก็บอกว่าอ่ะงั้นพี่มนทำตรงนี้อยู่แล้วอ่ะอาจารย์ให้โจทย์มาเรื่องของมหัศจรรย์ขยะอินทรีย์
อืม โอ้โฮ
เราก็เลยมาออกแบบ
ค่ะ
แล้วถ้าพี่มนอาจารย์ให้โจทย์มาแล้วอาจารย์บอกว่าพี่มนอยากทำศูนย์เรียนรู้ไม่ใช่เหรอ
อืม
พี่มนลองออกแบบซิว่าในในศูนย์การเรียนรู้พี่มนจะทำอะไรมีอะไรบ้าง
ค่ะ เออ
เสร็จแล้วเราก็อ่ะงั้นสมาชิกห้าคนเนี่ยมีคนหนึ่งแหละที่แปรรูปผลผลิตจากมะนาวเป็นน้ำมะนาว
อา
แล้วก็มีการทำปุ๋ยกลับไปที่แปลงมะนาว ตัวนี้มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องของโมเดล
ค่ะ หมุนเวียนอืม
โมเดลเรื่องของการเดินทางของน้องมะนาว
โอ
ค่ะก็คือมะนาวหนึ่งลูก
้
ถ้าเราเอาไปขายสมมุติว่าได้หนึ่งบาท
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปแปรรูปเป็นน้ำเราขายขวดละยี่สิบห้าบาท
อา
จากการแปรรูปเสร็จเราได้เรื่องของเปลือกมะนาว
ค่ะ
เราก็เอาไปทำน้ำหมักชีวภาพ
อา
เอาไปทำน้ำยาอเนกประสงค์
ค่ะ
เอาไปทำปุ๋ยหมักกลับไปที่สวนมะอ่าสวนมะนาว
อืม คือทุกอย่างสามารถหมุนเวียนได้หมดเลยนะคะ
อันนี้เรา ใช่ ค่ะ พอนั้นเราออกแบบฐานออกมาแล้วเราก็จะมีในเรื่องของอ่าพี่มนใช้ชื่อว่าปุ๋ยขี้เกียจ
ค่ะ
ปุ๋ยขี้เกียจก็คือการทำปุ๋ยแบบไม่พลิกกลับกองสูตรของวิศวกรรมแม่โจ้
อืม ค่ะ
นะคะ ก็จะมีหลายแบบแต่ที่นี่เลือกเอาที่มันง่ายแล้วก็เหมาะกับเรา
อา
ก็จะเป็นในเรื่องของปุ๋ยหมักในวงตะข่าย
ทำไมถึงเลือกทำวิธีนี้คะ?
ปุ๋ยเนี่ยมันต้องการออกซิเจน จุลินทรีย์ต้องการออกซิเจนเพื่อที่จะ กระบวนการย่อยมันจะสมบูรณ์แล้วก็ต้องการความชื้น
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากได้ปุ๋ยที่เร็วนะคะเราจะต้องคลุกอะค่ะต้องพลิกกลับกองอยู่เรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากได้ปุ๋ยเยอะๆเราต้องใช้แรงงานหลายคนซึ่งพี่มนทำคนเดียวเนาะพี่มนก็เลยเลือกแบบไม่พลิกกลับกองเพราะงั้นเนี่ยเราทำเป็นชั้นๆใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างก็คือมูลสัตว์
อืม อืม ค่ะ
กับฟางหรือไม่ก็ใบไม้นะคะซึ่งมันจะเป็นสัดส่วนแล้วที่สำคัญเราต้องเจาะกองทุกๆเจ็ดวัน
อา
รดน้ำวันละครั้งเราจะได้ปุ๋ยในปริมาณมากๆโดยที่เราให้จุลินทรีย์มันทำงานแล้วก็ให้ความชื้นด้วยกันทุกเจ็ด เจ็ดวันเจาะกองเนี่ยแหละค่ะมันเป็นที่มาของคำว่าปุ๋ยขี้เกียจ
ปุ๋ยขี้เกียจอืม
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงต้องเลือกว่าศูนย์เรียนรู้ของเราต้องมีฐานปุ๋ยด้วยคะพี่มนต์คะ
พื้นที่มันเป็นเกษตรเนาะมันเป็นเกษตรมันก็จะมีฟางมีใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญตัวเนี้ยมันสามารถที่จะบริหารจัดการขยะในครัวเรือนได้ค่ะ
อืม อืม เยี่ยมเลยค่ะ
จากปัญหาที่เราไปเรียนมาแล้วเอ๊ะเกษตรใหม่เกษตรกรไม่ค่อยเอาไปทำเราก็อ่ะงั้นเราไปเรียนรู้มาเราก็ไปหยิบมาไม่ว่าที่เราไปเรียนรู้มาของอาจารย์กมลในเรื่องของจุลินทรีย์เจ้าปวกเราก็เอากลับมาใช้ไปเรียนรู้ที่บ้านดอกเตอร์เกริกก็ในเรื่องของจุลินทรีย์หน่อกล้วยซึ่งในแต่ละบ้านอ่ะมีหน่อกล้วยอยู่แล้วล่ะแล้วจุลินทรีย์มันก็อยู่ในหน่อกล้วยนั่นแหละในในโคนน่ะค่ะเพราะว่าต้นกล้วยถ้าปลูกที่ไหนมันงามนั่นแหละแสดงว่าในพื้นที่ดินมันดี
อืม อือฮึ ค่ะ มีจุลินทรีย์เยอะ
ใช่ค่ะเราก็เลยเอาจุลินทรีย์จากธรรมชาติมาอีกตัวหนึ่งเมื่อสัก สี่ห้า ปีที่แล้วมันแพงมากเลยที่เขาขายกันน่ะนะคะก็ในเรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ค่ะ อา
ค่ะ ทีนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอ๊ะมันทำเองได้อะเราก็เอาไข่ไข่เอาไข่เนี่ยนะคะทั้งใบเนี่ยมาตีเหมือนไข่เจียวนะคะเติมน้ำปลาอยากให้มัน
ปรุงรส <chuckles>
ใช่ปรุงรสด้วยผงชูรสหรือเนี่ยค่ะก่อนที่การที่เราจะเอาไปเจียวเราไม่ไปเจียวเรามาใส่ขวด
อืม อา
อ่าขวดลิตรครึ่งเนี่ยนะคะช้อนหนึ่งเราเขย่าเขย่าตากแดดพอเรามาตกผลึกแล้วจริงๆเราอะรู้ขั้นตอนของมันว่าจุลินทรีย์อะมันต้องการมันต้องการในเรื่องของออกซิเจนแล้วก็ไม่ต้องการออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ
ทำไมทำน้ำหมักชีวภาพจะต้องสามเดือนเพราะในระหว่างสามเดือนนั่นน่ะก็คือว่าจุลินทรีย์มันทำงานทำงานแล้วอาหารของเขาคือกากน้ำตาลประมาณสามเดือนเขาถึงจะย่อยกากน้ำตาลเป็นอาหารเขาแล้วก็คายเอาสารอาหารออกมาให้เราไปใส่ต้นไม้แต่มีแต่นะคะทำไมจะต้องหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งกี่ซีซีต่อน้ำเท่านั้นเท่านี้
อา อืม
เพราะนั่นหมายความว่าจุน้ำหมักมีฤทธิ์เป็นกรดยกเว้นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีรสเป็นมีฤทธิ์เป็นกลางแล้วก็ในกระบวนการทำงานของจุลินทรีย์จาวปลวกก็คือในระหว่างที่เราทำสวนเนี่ยเราก็จะขุดดินมันก็จะเจอโพรงสมองเหมือนปลวกอ่ะในในตัวสมองนั่นอ่ะมันก็จะมีราขาวๆที่มาเป็นของเห็ดโคนนะคะที่ขึ้นเป็นเห็ดโคนตัวเนี้ย
อืม ค่ะ อา
ตัวเชื้อราตัวนี้เชื้อตัวนี้ค่ะเราเอามาขยายด้วยข้าวสุกนั่นหมายความว่าจุลินทรีย์มันไปเปลี่ยนข้าวให้เป็นน้ำตาล
อืม ค่ะ
เปลี่ยนข้าวให้เป็นน้ำตาลแล้วก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็มันก็ขยายตัวมากขึ้นแล้วเราก็เอามาช่วยย่อยเศษอาหารในครัวเรือน
อ
แล้วก็เอาไปหมักืดินมันก็จะได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะตรงนี้เกษตรกรสามารถเอาไปปรับใช้ได้เหมือนกันจุลินทรีย์หน่อกล้วยมันก็เป็น
ม อืม
อี เอ็ม ชนิดหนึ่งแต่ถ้าเราจะให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเราสามารถใช้เขาเรียกว่าพอดอเป็นสูตรเป็นจุลินทรีย์แห้งของพัฒนาที่ดินเป็นพอถ้าปุ๋ยหมักพอดอหนึ่งปุ๋ยน้ำหมักใช้พอดอสองอันนี้ก็มันเหมือนว่ากองกองร้อยอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
แทนที่ว่าเราใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติเราได้กองร้อยแต่ถ้าเราใช้พอดอเข้าไปมันจะเป็นกองพันเลย
อืม นี
อ่ามันก็จะช่วยย่อยให้เกิดเร็วขึ้นเพราะงั้นเนี่ยสามสูตรก็คือมันมีประสิทธิภาพช่วยย่อย
่ อา
คุณจะไปย่อยอะไรก็ได้อยู่ที่คุณมี
ทำไมถึงเลือกเป็นการทำจุลินทรีย์คะ พี่มน
อ่าก็คือส่วนหนึ่งเราเอาวัตถุดิบตัวนี้ไปใช้กับฐานที่สาม
อ๋อ ต่อเนื่องกัน
ใช่ค่ะฐานที่สาม
อา
พี่มนเรียกว่าไก่หลุมไก่หลุมเนี่ยจริงๆมันก็คือการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีเนี่ยแหละค่ะโดยที่เราเลียนแบบธรรมชาติก็คือขุดหลุมขุดหลุมให้เขาได้คุ้ยเขี่ยปกติธรรมชาติของไก่มันจะมีนิสัยใช่
อา ค่ะ อืม ชอบคุ้ยเขี่ยอยู่แล้ว
ชอบคุ้ยเขี่ยเราก็จากการที่เราเอาใบไม้ใส่ให้เขาไปบ้างเอาผักผลไม้ที่เหลือนะคะให้เขาได้จิกกินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้คุ้ยเขี่ยแล้วเราก็มันหมักหมมโดยใช้เอาน้ำหมักชีวภาพเนี่ยค่ะราดลงไปในกองนั้นก็ได้หรือส่วนหนึ่งให้เขากินให้เขากินเขาก็จะถ่ายมูลออกมาโดยที่กลิ่นน้อยลงเสร็จแล้วเนี่ยในกระบวนการที่เขาคุ้ยเขี่ยค่ะมันก็มันก็เป็นวิธีการทำปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งเขาก็จะได้คุ้ยเขี่ยมันก็จะช่วยย่อยได้เร็วขึ้นแล้วเราเลี้ยงไก่ในป่าไผ่มันจะได้สองเด้งก็คือได้เรื่องของดินืขุยไผ่ด้วยเพราะงั้นเนี่ยน้ำหมักชีวภาพแทนเอาไปใช้กับพืชแล้วเรายังใช้กับสัตว์ด้วย
ค่ะ อ ม อื มนี่
ใช้เรื่องของน้ำหมักเข้าไปช่วยปรับช่วยปรับเรื่องของระบบย่อยของเขาทำให้ระบบย่อยเขาดีขึ้นแล้วไข่เขาจะรสชาติดีแล้วมูลเขาก็จะกลิ่นลดลงบางทีเขาหงุดหงิดอ่ะเขาก็จะจิกกันทีนี้เราก็เลยเอาเรื่องของพืชสดเอาเรื่องของภูมิปัญญาเรื่องหยวกกล้วยเพราะว่าในหยวกกล้วยมันมีไฟเบอร์แล้วยิ่งหยวกกล้วยมันผ่านกระบวนการหมักผ่านการหมักน้ำตาลกากน้ำตาลมันจะเป็นเรื่องของโปรไบโอติก
อา
นะคะแล้วมันก็จะอิ่มนานแล้วมูลที่เขาถ่ายออกมาก็ไม่มีกลิ่นเหม็นที่บอกว่าไก่หลุมคือเราสร้างแหล่งอาหารให้เขาเพิ่มก็คือในเรื่องของปลวกกับแมลงที่อยู่ในดินนะคะเป็นการเพิ่มโปรตีนเพราะว่าไก่พันไข่เนี่ยถ้าโปรตีนไม่ถึงเขาจะไม่ไข่ฐานที่สี่เราเรียกว่าไส้เดือนรักโลก
อืม อ๋อ
ค่ะ ก็คือโดยทั่วๆไปเนี่ยไส้เดือนมันจะเป็นพันธุ์ต่างประเทศเนาะ
ค่ะ
มันมีประสิทธิภาพช่วยย่อยเอามูลวัวมาแช่น้ำ
ค่ะ อือฮึ
น้ำที่เหลือจากที่เราแช่มูลวัวเพราะว่าเราจะต้องแช่ให้มันจืดและให้มันนิ่ม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางทีมูลวัวแต่ละฟาร์มเนี่ยเขาใช้โซดาไฟ แล้วลักษณะของไส้เดือนพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยคือผิวเขาบางนะคะ ผิวเขาบางแต่เขามีประสิทธิภาพช่วยย่อย เพราะงั้นเนี่ยเราต้องเอาขี้วัวเนี่ยมาแช่น้ำให้มันนิ่ม เพื่อให้เป็นที่อยู่สร้างที่อยู่ให้กับเขา ทีนี้เนี่ยเราเคยเราเคยได้ความรู้มาจากหน่วยงานว่าคันที่เขาขาดก็คือเรื่องของอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ค่าการย่อยสลายที่จะได้ผ่านค่ามาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์
อา
เราก็เลยเติมในเรื่องของอ่าอินทรีย์วัตถุเข้าไปให้เขาก็คือเป็นขยะในครัวเรือนฐานที่ห้าตอนนั้นเราไปได้องค์ความรู้มาจากเขาหินซ้อน
อืม ค่ะ
เราทำเรื่องของเตาชีวมวล
อา
ค่ะ ก็เป็นเอาใบไม้เอาแขนงไม้ไผ่หรือเศษใบไม้เล็กๆกิ่งไม้เล็กๆเอาไปเผาถ่านได้ถ่านได้ถ่านได้พลังงานแก๊สมาใช้ อีกฐานหนึ่งฐานที่หกก็จะเป็นในเรื่องของเตาเผาถ่าน เพื่อที่จะเอาน้ำส้มควันไม้แล้วเรามีไม้ไผ่เราก็เลยได้ถ่านไม้ไผ่
อ๋อ นี
ค่ะ
่
ค่ะอันนี้จะพามาชมนะคะฐานปุ๋ยขี้เกียจที่พี่มนพูดถึงเนาะ
อ๋อฐานแรกคือตรงนี
อันนี้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบในวงตาข่ายนะคะ
้ ค่ะ
ตรงนี้เราก็ทำข้างๆเล้าไก่นะคะคือส่วนหนึ่งมันมีความชื้นแล้วมันจะมีไส้เดือนมาอยู่ทีเนี้ยเราก็จะได้ทั้งปุ๋ยไส้เดือนโดยเฉพาะที่เนี่ยไส้เดือนมาอยู่ในพื้นที่ถ้าเมื่อไหร่มีความชื้นไส้เดือนจะมาอยู่แล้วเขาก็จะช่วยย่อย
อ๋อ ค่ะ อ
ย่อยืให้ปุ๋ยเราเป็นเป็นเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไก่มันมีไก่ก็จะได้อาหารคือเรื่องของโปรตีนขี้เกียจกว่านี้
ม อืม
เราก็โยนเข้าเล้าไก่ให้ไก่มันได้ช่วยคุ้ยเขี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือไก่มันคุ้ยไปมันก็มีมูลมูลอยู่มีมูลไก่อยู่แล้วมันมีความชื้น
ค่ะ อา
เราก็จะได้ในเรื่องของดินปลูก
ก็เรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งหมดเลย อยู่ใกล้ๆกันก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้เลย
ใช่ ใช่ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักที่พี่มนต์ได้ได้รับองค์ความรู้มาจากกองงานพระราชดำริกรมปศุสัตว์เนาะเสร็จแล้วพี่มนต์ก็เอามาหมักตัวนี้เพิ่มเติมนะคะจะเป็นเรื่องของสมุนไพร
อ๋อ อันนี้บอระเพ็ดเหรอคะ
ใช่ค่ะที่ใช้กับสัตว์ก็คือพี่มนต์จะเอาไปเติมในเรื่องของน้ำน้ำที่ให้ไก่กินนะคะเอาไปผสมนะคะเพื่อที่จะลดเรื่องของกลิ่นแล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้กับเขา
ค่ะ อา
ลดเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะบางส่วนโยนให้ไก่กินบางส่วนเราก็มาทำน้ำหมักแล้วเราก็ไปหมักหยวกกล้วย
อืม อ๋อ ถ้าดูจากตามป้ายพวกนี้ก็คืออย่างเช่นบอระเพ็ดอะก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายถ่ายพยาธิเนาะ
หรือขนุน ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดเป็นน้ำหมักพวกผลไม้ต่างๆก็คือช่วยเรื่องรักษาแผลสมานแผลแก้ท้องเสียอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ที่ที่เราบอกว่าธรรมชาติของไก่อ่ะมันได้คุ้ยเขี่ย
ฮัลโหล อื
นะคะตรงโน้นอ่ะเราทำหลุมไว้ให้เขา
ม ค่ะ
เวลาเรากวาดเศษใบมงใบไม้ที่เราให้เขาเนี่ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งเศษผลไม้เราก็เอาไปรวมกันไว้ในกองเพราะดินนั้นอ่ะมันมีส่วนผสมของรากไผ่ด้วยก็กลายืเป็นดินขุยไผ่เห็นไหมคะเนี่ยเขาจิกกินคือยกเข้าไปให้เขาเป็นกระถางละ
อ ม อืม
แล้วแล้วเขาก็พอเขากินเสร็จเราก็เอาปุ๋ยมาเติมใหม่แล้วก็ให้เขาแตกใหม่แล้วก็เดี๋ยวกลับไป
นี่เขาคิดว่าเรามาให้อาหารเขาหรือเปล่าคะเนี่ย <chuckles>
ใช่ค่ะเขาคิดว่าเรามาให้อาหารเขาเห็นเราถือของแบบนี้รอ
รอใหญ่เลยแต่ไก่ที่นี่แต่ละตัวคือตัวใหญ่หมดเลยนะคะเนี่ย
ค่ะก็คือโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะตื่นตกใจง่ายแต่เนี่ยเราคุยกับเขาทุกวันเขาก็จะไม่ตกใจ
อืม อ๋อเขาอาจจะตกใจหนูแทนเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอหน้ากันบ่อยๆไม่ต้องกลัวนะ
นะคะแบบ ค่ะ ค่ะ
เราจะไปขอไข่หน่อยนึง
ค่ะ อ่าฮะเนี่ยเขาก็จะคุ้ยเขี่ยตรงเนี้ยที่เราทำเป็นหลุม
อ่า
เพื่อให้คนมาดูงานรู้ว่าเนี่ยเออมันเป็นหลุมนะ
โอ้ ไข่เยอะมาก
<laughs> ถึงบอกถึงชวนมาเล้านี้ไงคะ มันจะเก็บง่าย
ร้องทำไมร้องทำไม
ออดอดขอไข่หน่อยนะเนี่ยค่ะ
เราเข้าไปเก็บได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
อ่า ค่ะ
ไปค่ะ
อายุงมา อันนี้จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนนะคะ มันเราเลี้ยงในกระมัง มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการง่าย อันนี้เรายกมาให้ดูนะคะ ที่เอาหนังสือพิมพ์เนี่ยก็คือรักษาความชื้นเนาะ เพราะว่ามันร้อนมาก
อ่า ต้องเป็นหนังสือพิมพ์ต่างประเทศด้วยนะคะ
นะคะ
เพราะไส้เดือนอ่านภาษาไทยไม่ได้
<laughs> ไม่ออกค่ะ หรือแม้กระทั่งมีรังไข่ก็เอามาปิดแต่เนี่ยเขาตรวจมาแล้วนะคะว่าไอสารเคมีในไส้เดือนเนี่ยไม่เป็นปัญหากับเรื่องของปุ๋ยนะคะ
<laughs> เอ๊ะ อ่า อืม อ๋อ
เรื่องของคุณภาพปุ๋ยเนาะพอหลังจากที่เราเปิดศูนย์ไปได้สักระยะหนึ่งเราเหนื่อย เราเหนื่อยแล้วเราก็ยังไม่เกิดรายได้ มันก็ยังไม่มีเกิดรายได้ เอ๊ะ แล้วเราก็มีการจ้างด้วยเนาะ มีการจ้างด้วย แล้วก็มีทีมชุมชนเข้ามาช่วยเรา แต่เขาไม่มีรายได้กลับไป บางทีเราก็เริ่มรู้สึกท้อว่าเอา เรา เรา เราทำถูกหรือทำผิดอะไรอย่างเงี้ย
ถึงแม้ว่าพี่มนจะสามารถเปิดศูนย์เรียนรู้ได้ตามที่ตั้งใจแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาตามมาค่ะ แล้วทีนี้พี่มนจะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้อย่างไร เดี๋ยวตอนต่อไปเรามาติดตามกันค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
คมคิดคนเกษตรให้แง่คิดที่ดี เป็นเรื่องราวที่ดี